มาแล้วติดขนตามาแล้วนะคะ ตาก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาเพิ่มความเก๋ให้กับตาให้กับดวงตาของคุณนะคะ เราใช้นี่นะคะ วาดดาว เขียนเป็นดาว วาดให้เป็นแฉกๆ ใครที่เคย ใครที่เพิ่งซื้อไปนะคะ อาจจะ วาดยากนิดนึงค่ะ ก็จะใช้หัว หัวมันนะคะ คู่กัน วาด เป็นดาว จริงดาวใช้อะไรวาด เอ่อ ใช้สีไหนวาดก็ได้นะคะ ตอนนี้ทาสีน้ำเงินก็เลยจะ เอาสีน้ำเงินวาดนิดหน่อย โอเค เห็นเป็นดาวไหมคะ นี่ใช้ตรงนี้ ก็จะใช้ สีฟ้าทะเล วาดอีกนิดนึง วาดเป็นดาว นี่ ก็จะเป็นดาว โอเค เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวใช้สีชมพูอีก นี่ นี่ ก็จะเป็นดาวสามดวง ส่วนสีลิปนะคะ วันนี้อันนี้ทาปากเข้มแล้ว อุ้ย เราปัดมาสคาร่าก่อนดีกว่า ใช้ของมิสทีนค่ะ หลายคนบอกว่า อยากให้นี่สอนปัดดูปัดมาสคาร่า นี่ก็ปัดธรรมดานะคะ ตาล่างก็จะใช้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ โอเค เปื้อนนิดนึง เวลาเปื้อนนะคะ ให้ใช้คัตเตอร์บัด เช็ดออก ของมิสทีนจะปัดง่ายค่ะ แล้วก็ ล้างออกง่ายด้วย ก็จะมา shading ให้ดูหน้ามีมิติ ให้หน้าเราดูเล็กนะคะ บางคนอาจจะเฉดตรงจมูกก็ได้นะคะ แต่นี่ เฉดไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยเป็น